ก็สวัสดีชาว FC Mobile ด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการเล่นเกมรับแบบเปิด เอ ไอ นะ เนี่ยครับโอ้เจอแข็งกว่านะ บอกไว้ก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งมากมายนะครับ แต่ว่าก็พอเล่นได้นะครับ สำหรับคนเล่นใหม่ๆก็อาจจะมีประโยชน์นะครับ สำหรับคนเล่นที่เล่นเก่งแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มา โอ้ เจอเนี่ยครับ เดอะบอยกลลิตร้อยสิบสี่นะ แล้วก็มีเอ็มบัปเป้ก็ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียว มาดูครับว่าจะไหวไหม ไป โยนไปเลยครับ ยิง อืม โอเค ได้เตะมุมครับ ต้องบอกว่าการตั้งรับที่ดีที่สุดคือการครองบอลนะครับ อืม ไม่ถึง โอเค ดักไว้ได้ครับ มา ไป ค่อยๆเคาะสั้นๆ มา พี่ต่อ ยิง อือหือ ยิงน่าผิดหวังนะลูกนี้ มา แล้วก็ ไม่ต้องไล่นะครับ ก็ค่อยๆดักทางไว้นะครับ เนี่ย ก็เราก็ดึงกลับหลังไว้นะครับ ก็กันระยะห่างนะ เนี่ย เราดึงกลับหลังเว้นระยะห่างไว้นะครับ เดี๋ยวเขาก็เตะเข้ามานะครับ บางที เอ ไอ มันก็ช่วยแบบจิ้มบอลสกัดบอลให้เรานะ บางทีเราก็รักษาระยะห่างแค่นั้นนะครับ แต่ข้อควรระวังก็เวลาเราได้ฟรีคิกอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องหมุนปุ่มไอ้นี่ด้วยนะครับ เนี่ยปุ่มทิศทางเราก็หมุนไว้นะครับ ไม่งั้นมันก็จะเตะเองนะครับ ไม่งั้นมันก็จะเล่นเร็วนะครับ เนี่ยครับคือข้อเสียนะ ก็ระวังตรงนี้ไว้หน่อย มา เนี่ยมันจะขึ้นอัตโนมัตินะเมื่อกี้ เมื่อกี้ถ้าผมปล่อยมันก็จะรักษาระยะห่างไว้นะครับ มันจะไม่เข้าพรวดนะ ก็ข้อดีก็ประมาณนี้นะครับ มาเราก็ค่อยๆนะครับ มือพื้นที่ก็ค่อยๆขึ้นไปนะ ค่อยๆต่อบอลนะ มาสั้นๆไป เนี่ยมาดูครับ เนี่ยครับเราก็เนี่ยครับเหมือนกลับหลังไว้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยวิ่งรักษาระยะไว้นะครับ มันดึงกลับหลังไว้นะครับ เนี่ยครับค่อยๆดักเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมตั้งรับเนี่ย ก็ช่วยได้เยอะครับ โอเคครับ ก็จบครึ่งแรกไปนะครับ เขายังไม่มีโอกาสยิงเราเลยนะ ก็รับแน่นๆก็ช่วยได้ครับ เก็บแต้มได้นะครับ เราก็เนี่ยครับ ดักไว้ได้ เฮ้ย ได้ทุ่มครับ เนี่ยเมื่อกี้ผมเอามือออกนะครับ เมื่อกี้มันก็ส่งเองเลย มันก็ขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับ ไปค่อยๆไปครับไม่รีบ อืมเสียบอล มามาดูนะเนี่ยผมก็ดึงกลับหลังไว้นะครับเนี่ยรักษาระยะห่างไว้เนี่ยครับเดี๋ยวเขาก็ เข้ามานะครับแล้วก็ดักไว้ได้นะครับ พยายามเนี่ยดึงกลับหลังนะครับ มันก็จะไม่เข้าพวกเนี่ยครับดึงกลับหลังไว้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จิ้มเองครับ ก็ประมาณนี้นะผมก็ ดีอยู่นะครับ ผมก็เล่นเปิด เอ ไอ มาตลอดนะ ยิงอืมเบา มาเนี่ยครับเดี๋ยวจิ้มเองมานะครับ ไปพี่ต่อยิงสักทีเถอะพี่อืม ไม่ได้ เนี่ยเราก็วิ่งกลับหลังไว้ครับเนี่ยครับดักไว้ได้ กดดึงกลับหลังเฉยๆนะครับไม่ผมไม่ได้กดปุ่มวิ่งนะครับเวลาที่เราจะรักษาระยะห่างไว้ครับ เหมือนเราก็กดกดปุ่มดึงกลับหลังเฉยๆนะครับผมไม่ได้กดปุ่มวิ่งนะ มันก็จะรักษาระยะห่างไว้โอเคครับเรียบร้อยแล้ว นำหนึ่งศูนย์ฮะ เนี่ยโยกสวยครับพาร์เมอร์เนี่ยครับ ล็อกหลอกทีนึงแล้วก็โยก ทีนึงปั่นครับโยกสองที สวยงามครับนำหนึ่งศูนย์ นะผมก็ เฮ้ยโอ้โหเกือบได้ นี่ครับ โอเคครับก็จบเกมไปครับก็ชนะไปหนึ่งศูนย์ เราแทบจะไม่โดนยิงเลยครับเกมนี้ ค่อนข้างดักเก็บไว้ได้หมดครับ เนี่ยครับโอกาสโดนยิงศูนย์ครั้งนะเกมนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมรับเปิด เอ ไอ มาเดี๋ยวลองดูอีกสักเกมครับ แต่วันนี้เจอลุกโหดแล้วเนี่ย ร้อยสิบสาม พี่ไก่ต้มนะ กาลา มา โอ้นี่เจอบัตเทนนะ ร้อยสิบสี่ ก็คือกองหน้าติดอันดับต้นๆนะตอนนี้นะ มาดูครับไหวไหม อืม มาค่อยๆไล่ครับ เมลี่ เอาเอาโอ้โหคิดว่าจะได้ มา เฮ้ยดักไว้ได้ไหมโอเค ครับจ่ายมาดอกบามาติดต่อค่อยๆต่อบอลค่อยๆเคาะครับ ผมเป็นสายไม่ บอล speed บอลผมจะไม่เร็วนะครับอาศัยช้าแต่ชัวร์นะผมจะชอบเล่นแบบนี้นะครับ มา มาดูครับ ดึงกลับหลังไว้ ดึงกลับหลังไว้ โอเค เนี่ยครับ มา ดักไว้ได้นะ สวนเร็วไม่ได้ครับ มา ค่อยๆต่อบอลไป ตัวไหนว่างแล้วก็เคาะๆไปนะครับ ซ้ายไม่ได้แล้วก็ออกขวามา ขวาไม่ได้ก็เข้ากลางเบิ้ลเร็วมา การเบิ้ลเร็วนี่เป็นประโยชน์มากครับ ก็พยายามฝึกเบิ้ลเร็วไว้นะครับ เพราะว่ามัน ผมว่ามันมีประโยชน์นะครับ การที่เราจ่ายบอลแบบเบิ้ลเร็วนะครับ บางทีเรา บางทีมันจังหวะมันได้ยิงเลยนะครับ นะ โอเค ดักไว้ได้ครับ มา มา ค่อยๆต่อบอลครับ ซ้ายทีขวาที ไป เขาก็ไม่ค่อยไล่นะครับคนนี้ เขาก็เหมือนรอดักผมกันนะ นะ ผมก็ค่อยๆเซตไปครับ เฮ้ย ได้ไหม โอเค ทัน อืม หมุน เอาผ่านมาหนึ่ง โอ้ย โดนจิ้มฮะ มา นี่ครับตรงนี้แหละ โคก อืม ไม่ได้ฮะ อ่า โอเคครับ จบครึ่งแรกไป ก็เสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะ เขาก็ยังไม่ได้ยิงเราเลยนะครับ มา กดสูตรหน่อย โยนไป โอ้ไม่ถึงนะ มา ไม่รีบก็ค่อยๆไล่ มาแบบนี้ครับ เราดึงกลับหลังไว้นะ ผมไม่ได้กดวิ่งนะครับ แค่กดปุ่มดึงกลับหลังไว้เฉย เนี่ย โอเค ซ้อนกันได้ครับ มา ค่อยๆเคาะฮะ เขาไม่เข้าแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมานะ ค่อยๆกินแดนขึ้นมาครับ มา เฮ้ย ค้าง เฮ้ย ล็อก โอเค มาครับ เนี่ย ค่อยๆต่อบอลครับ หาช่อง มา เบิ้ลเร็วมา ยิง อืม ติดบล็อก เฮ้ย อืม อ่ะ เหมือนเขาเริ่มสปีดบอลเขาเริ่มเร็วขึ้นนะ อ่ะ มา พี่ไม่รีบ ผมก็ไม่รีบนะ เฮ้ย โอ้โห โดนตอกจังหวะนี้ เรียบร้อยแล้วครับ รับมือยากนะครับเนี่ย บัตเทน ค่อนข้างเร็วฮะ ถ้าหลุดแล้วเนี่ย โอ้โห ตามไม่ทันนะ อืม ตอกหลุดแล้วจังหวะนี้ มา ไม่เป็นไรครับ ลูกหนึ่ง ยังพอมีเวลาครับ โยนไป อุ้ย พี่ต่อ อืม โอเค ยังได้เตะมุมครับ เขายิงเราทีเดียวเข้าเลยนะ <laughs> มาตรงนี้เลยครับ โคก โอเค เสมอครับ สูตรลูกนิ่งก็เคยสอนไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ครับ ทีเด็ดลูกนิ่งนะ ใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูได้ครับ มาเสมอแล้ว เฮ้ย เขาโยนเหมือนกันนะ โคก โอเค มาครับ สวน เหลือเวลานิดหน่อย มา ค่อยๆต่อบอลมาครับ มา ไปแล้ว แทงมา แทงมา พี่แรด พี่แรด โยก ชิป ยิง อืม โอเคครับ สวยงามมากลูกนี้ นี่เพื่อนพี่เขายกนิ้วโป้งให้เลยนะครับ ไปได้ไง เนี่ยล็อกหลอก ยก ยิง อือหือ สวยงามมากลูกนี้ ก็น่าจะจบแล้วครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ